นี้จะมาเล่นเกมง่ายๆกัน เพราะกูป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ <coughs> เลยเล่นเกมง่ายๆอย่างนี้กัน Fireball <coughs> Fireball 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 ตุ้ม Fireball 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 อุ้ย Fireball Fireball ไอ้ที่ป่วยช่วงนี้ก็หายไวๆนะ ดูแลรักษาตัวเองไว้ด้วย